มามา
อันนี้คือของแก้เผ็ดนะ อ่ะ เริ่มเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง ได้ทอดปลาส้มจ้ามื้อนี้ ทอดส้มปลาสวายแล้วก็ต้มไข่ ผักเต็มถาดคือเก่าพี่น้องมาจ้ะ แซ่บๆนำกัน ต้องเว้าหลายดอก
หิวหิว
หิวข้าว
ชิมส้มปลานี่แหละ
ชิมต้มไข่ก็ได้สัน
พริกทอดป่ะ
แล้วก็กระเทียมเจียว หอมเจียว จัดเต็ม
โอ้
เป็นไง
แซ่บเด็ดขาดมาก
ส้มจองแซ่บ เคยต้มมาพร้อม แซ่บ กินบ่เนี่ย กินเป็นปะ ถั่วต้มมันหวาน จ้ะ ดอกหอม โอ้ หวานแฮง หวานครับ
กลางนี่เลย
ค่ะ เกมเกี่ยวยังกรอบนี่ มักแบบใด แบบนี้แบบนี้ ปกติอะ
เขาชิมแบบนึง
มา กินง่าย กินเลย มันกรอบๆ บักพริกเผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง เห็นสีเขียว ถ้าเอกมามื้อเช้าเนี่ย ห้อยไว้ประตูแม่นบ่ ดึงแขนป้ามา สิมาเอาให้กิน มันยังบ่ทอดเนาะ ป้าเลยว่า มันยังไม่ทอดลูก ว่าซั่น ไห้ปานถืกตีเพียง ไห้จังโดน เด็กน้อยมักกินปลาส้ม เวลาป้อนต้องเจ็บ ต้องจ้ำบักพริกใส่พร้อมเด้ นิดนึง ว่าจังโดน มาสิแล้วเอามาม่ามาล่อ
ส่วนนี้กินง่ายแล้ว
บ่มีก้าง ก้างใหญ่ บ่ลองซิมนี่เบิ่ง กระเทียมน่ะ กรอบๆ อ่ะ ลองดู พริกบ่ หน่วยนี่แม่พี่น้อง มันๆ มันจังคัก เนี่ย ปุ๋ยใส่นี่ หอมเจียว นี่นะ แซ่บแฮง
พริกเผ็ดด้วย
เฮ้ย ไข่ต้ม ต้องมีแนวมาแก้จ้ะ บ่ซั้นเดี๋ยวเก็บท้องมามันยาก
แตงก็บ่งาม บ่งาม
ทางกาถ่วงเนาะ มันก็หอมบักส่วนนะ มุบมับมุบมับ เจอแนวแซ่บ
ลงเอาอะไร
ไม่พูดไม่จา เผ็ดขนาดนี้
พอแล้วพอแล้วพริกแซ่บพอ
มันเนาะผักบ่กินเนาะ
คุยแล้วนี่ โอ้โห
ค่อยเป็นระยางไปจ้า โอ้ย กรอบดี ผักกินผู้เดียวนะพี่น้อง ว่าผักสู้ตาย วัยรุ่นฟันไม่แปรง
อายุได้แล้วเพื่อน
พ่อเป็น
บ่
ลูกสอง
แล้วเป็นงานเฒ่าอยู่ที่เฒ่าเป็นวะ
อย่าเบิ่งคลิปนี้เด้อ
พออิ่ม
อิ่มบ่
โอ้ เกือบเบิด อิ่มจังได๋เนาะ เต็มๆ เนาะ ขอแถม แถมอย่าค้ำ อุ้ย ดี ที่เด็ดมันอยู่นี่
กิน บ่ยังเขา
บ่ได้หรอก หิว
แต่ว่าเขาหมดติ๊บนะ ตอนนี้ เนาะ เด็ดแล้วเนาะ พี่น้อง คุยใส่นี่ โอ้ แนวแซ่บฮู้จัก
แถม แถมคำ
มะเขือต้มหลายโพด บ่หมด เดี๋ยวเล็มต่อจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ขอลาไปก่อน มันสิยาวโพด ไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ